สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ไขข้อข้องใจทำไมสินค้าแพงค่าแรงถูก คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เรามาฟังคำตอบจากท่านรัฐมนตรีสุชาติกันนะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ วันนี้เรามาฟังกันเลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ค้านะครับ ผมเรียนอย่างที่ท่านผู้แทนได้พูดถึงเรื่องราคาน้ำมันขึ้นก็เป็นต้นทุนแต่เวลาน้ำมันลงตรงส่วนนี้ก็มีการปรับราคาตามตลาดโลกนะครับ ส่วนในส่วนของ ค่าครองชีพนะครับที่ท่านผู้แทนได้พูดนะครับว่า ค่าครองชีพนั้น ไม่ได้ปรับ เงินเดือนค่าแรงนะครับที่ไม่ได้ปรับเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของค่าแรงซึ่งเกี่ยวพันกับกระทรวงแรงงาน มีไตรภาคี3ฝ่ายนะครับไตรภาคีเกี่ยวกับค่าแรงมีตั้งแต่ระดับจังหวัด ส่วนกลางที่จะมาวิเคราะห์กัน เมื่อปี 2564 ทั้งปีเรามีการประชุมไป 11 ครั้งนะครับและพร้อมที่จะนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลเร็วๆนี้นะครับเพราะทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องของไตรภาคีทั้ง3ฝ่ายทั้งฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างแล้วก็ฝ่ายของในส่วนของราชการนะครับ ในส่วนที่ เรียนถึงคำถามนะครับก็อาจจะโยงรวมกันนะครับเพราะว่า มันมีในส่วนของที่ว่ารัฐบาล ได้ดูแลหรือช่วยเหลือตรงไหนผมเรียนนะครับรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานดูแล พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ในเรื่องของค่าครองชีพเช่น ผม ให้มีการลดเงินสมทบ ตอนที่ ประกันสังคม4ครั้งนะครับครั้งละเหลือ 0.5 บ้าง 2.5 บ้างในส่วนนี้แทนที่ท่านจะจ่าย750อย่างเงี้ยท่านอาจจะจ่ายแค่ ไม่ถึง100ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนที่ไปช่วยท่านในเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำได้เองนะครับในส่วนของที่รัฐบาลใช้เม็ดเงินของม.33 เรารักกัน ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา33อีกคนละ 6,000 ในส่วนนั้นทั้งประเทศก็ 30,000 กว่าล้านนะครับ ในส่วนของโครงการรัฐบาลอีกโครงการหนึ่งที่ช่วยเหลือค่าครองชีพช่วยเหลือค่าใช้จ่ายประจำของพี่น้องผู้ใช้แรงงานคือคนละครึ่ง ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าคนละครึ่งนั้นออกจากบ้านท่านซื้ออะไรท่านจะจ่ายครึ่งหนึ่งในส่วนนี้ ในส่วนของท่านอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวท่านก็ได้ในส่วนของ เที่ยวด้วยกัน นี่ในส่วนนี้ผมเบื้องต้นขออนุญาตตอบคำถามสั้นๆให้ทางท่านสมาชิกครับท่านประธานครับขอบคุณครับ ครับ
จบไปแล้วนะคะกับคำตอบของท่านรัฐมนตรีสุชาติไขข้อข้องใจทำไมสินค้าแพงค่าแรงถูกขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าเราจะมีข้อมูลดีๆอะไรมาฝากกันขอบคุณค่ะ